Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่ผมเด็กธนาดลเช่นเคยครับนะ คนเดิมเสียงเดิมครับนะ ก็ในวันนี้ก็มาอยู่ในเกมsurvival lcraft 2 นะครับนะเวอร์ชัน mod นะครับนะ จากคลิปที่แล้วครับนะ ที่เคยทำคลิปแจก mod ไปครับนะ เป็น mod ปืนครับนะ ก็กระแสตอบรับก็ถือว่าดีใช้ได้เลยครับนะยอดวิวถึง 2,000 นะครับนะ ซึ่งสำหรับบางคนก็จะคิดว่ามันดูน้อยไปครับนะสำหรับยอดวิว 2,000 ครับนะ แต่สำหรับ ผมแล้วก็รู้สึกว่ายอดวิวมันถือว่าเยอะอยู่นะครับนะ เพราะว่าตามปกติเวลาทำคอนเทนต์เกมsurvival lcraft นะครับนะ ไม่มีคอนเทนต์ไหนที่จะทำให้ คือน้อยมากที่จะถึง100นะครับนะ ก็มากสุดก็คลิป มันเคยมีคลิปหนึ่งครับนะที่ยอดวิวสูงสุด600ครับนะ ซึ่งก็ถือว่าสุดแล้วนะ เพราะว่าเหมือนทุกคนจะไม่ค่อยสนใจคอนเทนต์เกมนี้ครับนะ แต่นับตั้งแต่ที่แจกวันนี้ไปก็ทุกคนก็ เหมือนจะเริ่มชอบนะครับนะ ก็เลยวันนี้ก็จะมาแจก แสงเงาครับนะ ซึ่งการรีวิวก็อาจจะไม่ละเอียดละเยอะนะครับนะ เพราะว่า ม็อด มันไม่ใช่ม็อดนะ มันเป็นม็อดแสงเงา มัน ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับนะ ก็อาจจะมีแค่ 2-3 อย่างครับนะสำหรับการรีวิวครับนะ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะครับนะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับนะ สำหรับม็อดแสงเงานะเป็นเวอร์ชันตัวเดียวกันกับม็อดปืนครับนะ เป็น เรียกว่าอะไรตัวเกมเป็น 2.2 นะครับนะ ซึ่งม็อดตัวนี้ก็ 2.2 ก็สามารถใช้ได้ครับนะ แล้วก็ลงกับม็อดปืนได้ครับนะ ไม่มีปัญหา แต่ที่ถอดออกเพราะว่ามันจะ lag นะครับนะ เพราะโทรศัพท์ครั้งนี้ เป็นโทรศัพท์เขาเรียกว่าอะไรนะ โทรศัพท์ True นะครับนะ โอเคปิดก่อน มันเป็นโทรศัพท์ของ True ครับนะ มันไม่ค่อยแรงอะไรมากนะครับนะ เวลาลง จะอธิบายอะไรดี คือโทรศัพท์นี่มันเป็นสเปคมันไม่ได้แรงมากครับนะ เวลาลง mod หรือว่าเวลาลง mod ปืนมันชอบกระตุกนะครับนะ ก็เลยทำการเอาออกนะครับนะ เพื่อจะได้ทำคลิปได้ง่ายขึ้นนะครับนะ เมื่อกี้พูดกระตุกไปไหนก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปพักนานก็ต้องขออภัย ซึ่ง ไม่รู้ว่าเวอร์ชันปกติมัน ถ้าจะไม่ผิดเวอร์ชันปกติจะมีนะครับนะ แบบโหลด texture มาแต่ว่า ไม่รู้มีแบบนี้ด้วยเปล่าครับนะนี่ ใบไม้พลิ้วไหวครับนะนี่ ดูดิ สวยอยู่นะครับนะนี่ ถ้าจะไม่ผิดนะครับนะเวอร์ชันปกติมันจะเป็นแบบว่าเปลี่ยน texture เฉยนะแต่ ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้นะ ไม่สามารถทำให้แบบ texture อะไรมันขยับได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ ก็ถ้าเกิดใครรู้ก็มามิ้นบอกได้นะครับนะ นี่ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับนะ นี่ดูไฟท็อตนี่ เป็นไฟจริงเลยนะครับนะ นี่แล้วก็ ทะเลนะ คือทะเลนี่คือแบบดูเด็ ถ้าจำไม่ผิดนะเวอร์ชันปกตินี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับนะ โดยเฉพาะตรงเนี้ย เนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย แต่นี่คือแบบดูความใสเด้ โอ้โห แต่ว่าเมฆอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับนะ ดูเด้ ท้องฟ้าจะไม่ค่อยสวยอะไรมากนะ มันดูไม่สวยนะครับนะ แต่ว่ามันนะแต่ก็ยังว่าแหละนะ ส่วนดิ ส่วนในทะเลก็ดูดิ ก็ถือว่าดีกว่าเวอร์ชันปกติเวอร์ชันปกติแทบมองไม่เห็นเลยนะครับนะเวลาอยู่ใต้น้ำนะครับนะ แล้วก็ดูนี่ ตัวสไลด์ก็ขยับนะ แต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชันปกติขยับหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกันเลยนะครับนะอยากรู้ว่าภายในเป็นยังไง นี่ภายในครับนะนี่ขนาดต้นคริสต์มาสก็ยังขยับเลยนะครับนะ เฟอร์นิเจอร์ก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับนะอันนี้เตียงทำเองนะครับนะไม่เกี่ยวนะครับนะ ส่วนของภายในก็เหมือนเดิมนะครับนะ แค่เปลี่ยนรูปแบบ เฉยๆนะส่วนนี้คือ เตาอบนะครับนะนี่อันนี้ย่างเนื้อไว้เฉยๆนี่นะครับนะดูดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยว <laughs> เพิ่งสังเกต อันนี้บั๊กหรือเปล่าเนี่ย อันนี้น่าจะบั๊กนะ อันนี้เตา เขาเรียกว่า เตาถ่านนี่ใช่เนี่ย เรียกเตาแล้วกันง่ายดิ อันนี้ดูไม่ออกเลยว่ามันคือเตา แล้วก็ อันนี้น่าจะบั๊กนะครับนะอย่าไปคิดมาก <laughs> นี่ แล้วก็นี่ผักนะครับนะ พืชผักสวนครัวก็ขยับนะครับนะดอกไม้ก็ขยับหมดนะครับนะพวกต้นไม้ขยับหมดเอา อันนี้ก็เริ่ม เย็นละโอเค นี่ถ้าเกิดสังเกตดีๆก็ขยับนะครับนะ พืชต่างๆนี่ก็ต้นฝ้ายครับนะเดี๋ยวขอปรับเป็น ตอน นี้ก่อนเดี๋ยวขอรีวิวอีกทีนึง นี่ขนาดต้นฝ้ายก็ยังขยับเลยนะครับนะดูดิ ผิวไหวตามแรงลมนะครับนะก็ถือว่า ดีครับนะ ตัวต้นข้าวเนี่ยไอ้ต้นข้าวที่ พร้อมเก็บเกี่ยวครับนะก่อนนี้ขยับนะ แล้วก็ส่วน monster ก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับนะ แค่จะดูเหมือน ตัวมันจะดูสว่างขึ้นเฉยๆครับนะ แล้วก็รูปแบบก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากครับนะ แล้วก็ไอเทมของก็เปลี่ยนด้วยครับนะ นี่ แต่ว่าชุดก่อนมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะ นี่ เปลี่ยนทุกอย่างนะครับนะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับนะสำหรับม็อดแสงเงานี่ครับนะ ก็คือท็อตนะครับนะ ถ้าเกิดในตัวเกมปกติ เวลาถือมันก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมครับนะ แต่เวอร์ชันนี้คือสุดนะครับนะก็คือเดี๋ยวจะปรับตอนคืนครับนะ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ ว่าเราถือท็อตน้ำนะมันจะสว่างตามด้วยนะครับนะ นี่ส่วนแล้วก็ความสว่างของท็อตก็ สว่างของปกตินิดหน่อยนะครับนะแต่ก็ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับนะ แล้วก็ส่วนอันที่ถือก็จะเห็นประมาณนี้นะครับนะ แต่ก็ถือว่าดีครับนะเวลาลงเหมืองนะครับนะ แต่ว่าข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือไม่สามารถถือแบบสองมือได้นะครับนะ ส่วนในบ้านก็ บินไปเลยง่ายดี ส่วนภายในบ้านนะบรรยากาศตอนคืนก็ ดูนี่ มันก็จะประมาณนี้เอา โอเคทุบออกก่อน นี่บรรยากาศภายในบ้านก็จะประมาณนี้ นี่ปิดก็ สว่างเหมือนเดิมนะครับนะ ส่วน เขาเรียกว่าอะไรนะ texture ฝนนะเวลาฝนตกก็ มันก็จะเป็นเหมือนน้ำเหมือนเดิมนะครับนะ อยากให้ดูนะครับนะแต่ว่า มันไม่สามารถเสกฝนได้แค่เปลี่ยนสภาพอากาศได้เฉยนะครับนะ ส่วนตอนเช้าก็จะประมาณนี้ครับนะ นี่ บรรยากาศก็ถือว่าสวยนะครับนะ นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะการรีวิวนะครับนะเพราะว่ามัน ก็แค่เป็นวัดแสงเงาเฉยนะมันก็ไม่มีวัดเสริมอะไรเพิ่มเติมนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ